ขวัญใจรถสไลด์มีรุ่นไหนกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับรถที่ชอบขึ้นรถสไลด์นะครับรถที่ขึ้นรถสไลด์เนี่ยก็เท่ากับว่ารถเสียรถพังรถมีปัญหาถูกไหมครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยมีรถรุ่นไหนกันบ้างนะฮะท่านผู้ชมก็ลองทายกันมาได้นะครับว่าจะตรงกับที่ผมทำคลิปนี้หรือไม่นั่นเองครับเริ่มจากอันดับที่ 5 กันก่อนเลยนะฮะนั่นก็คือ Mazda CX-5 ครับ เป็นตัวเครื่อง 2.2 ดีเซลนะฮะตัวนี้เนี่ยชอบมีปัญหาเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องน้ำดันนั่นเองนะครับพบเจอกันเยอะนะฮะ รถยนต์มือสองที่ผมเคยเจอเนี่ยบางคันเนี่ย เอามาขายหน้าเต็นท์เนี่ยนะฮะท่านผู้ชม เปลี่ยนเครื่องยนต์มาแล้วด้วย นะฮะลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนเองนะศูนย์เรียกเข้าไปเปลี่ยนเลยนะฮะแล้วก็บันทึกหน้า 18 ไว้ว่าเคยเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับ Mazda เขารับผิดชอบนะฮะเจอบ่อยๆครับ Mazda CX-5 เครื่องดีเซลครับอันดับที่ 4 นะฮะจะเป็น MG GS นะครับ ตรงนี้ก็ติดโผอยู่กับเขาเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมต้องยอมรับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยออปชั่นเยอะสเปคเยอะ นะฮะระบบต่างๆเนี่ยเป็นไฟฟ้าหมดชอบมีปัญหาเรื่องไฟโชว์นะฮะคำสั่งผิดเพี้ยนนะครับแล้วที่เห็นขึ้นรถสไลด์เนี่ยผมก็เชื่อเหลือเกินว่ารถคันนั้นๆเนี่ยอาจจะยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะฮะการเรียกรถสไลด์เนี่ยก็เรียกฟรีอยู่แล้วก็เลยเจอบ่อยนั่นเองแล้วก็รถรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเหมือนกับอาพับนะ โอ้มีเพจล้อเลียนเต็มไปหมดเลยถ้านึกถึงรถสไลด์บางคนเนี่ยก็บอกว่า MG นะฮะแต่ผมจะบอกอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมว่า คนที่เขาใช้แล้วดีเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยมันก็มีนะ ไม่ใช่ว่าจะมีปัญหาซะทุกคันไปนะครับ บางคนเนี่ยออก MG คันที่ 1 คันที่ 2 คันที่ 3 ใช้ MG ทั้งบ้านเลยผมก็เคยเจอมาแล้วครับ อันดับที่ 3 นะฮะท่านผู้ชมเป็นรถยุโรปครับ เชฟโรเลต แคปติว่าครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หรือว่าเครื่องยนต์เบนซินโอ้โห ปัญหาเนี่ยพอๆกันเลยนะครับชอบมีปัญหาเรื่องความร้อนนะฮะเรื่องเครื่องกระตุกอัตราเร่งเร่งไม่ขึ้นนะฮะพบเจอบ่อยบนรถสไลด์เลยนะครับก็ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะฮะท่านผู้ชมเต็นท์เนี่ย ยังไม่อยากนะฮะที่จะซื้อเข้ามาขายเลยครับกลัวมีปัญหานั่นเอง อันดับที่2เชฟโรเลตคูดครับรถรุ่นนี้นะต้องบอกเลยว่าเกียร์เปาะนะ เกียร์เปาะเหมือนกับ เขาว่ากันว่าเช่าเกียร์มาใช้นะฮะเจอบ่อยชอบมีปัญหานะครับแล้วก็เรื่องความร้อนเนี่ยนะฮะมีแน่นอนนะฮะสำหรับเชฟคูดเป็นรถที่รูปทรงเนี่ยตอนที่เปิดตัวใหม่ๆเนี่ยสวยนะ รูปทรงทันสมัยตอนนั้นเนี่ยผมยังชอบเลยนะท่านผู้ชมแหมถ้าขี่คูดเนี่ย น่าจะหล่อน่าดูนะแต่ วันนี้กาลเวลาพิสูจน์แล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นรถที่มีปัญหาวันนี้ราคาตกมากๆมือสองเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม เหลือราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองเดี๋ยวนี้นะ อันดับหนึ่งทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมด ว่านี่คือขวัญใจรถสไลด์โดยแท้ครับ Ford Fiesta นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมผมเนี่ยเจอประสบการณ์มากับตัวเลยนะผมไม่ได้ใช้นะผมขับรถไปส่งลูกไปโรงเรียนไปเจอคุณผู้หญิงคนหนึ่งจอดเสียอยู่จอดอยู่กลางทางเลยนะ รถก็ติดนะ ไปไม่ได้โอ้โหต้องลงไปช่วยเข็นนะครับรถรุ่นนี้ปัญหาเยอะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความร้อนไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับจุกจิกไปหมด เขานิยามกันว่า สนุกใช้นะ สนุกใช้สนุกซ่อมด้วยนะฮะสำหรับเจ้า Ford Fiesta และนี่คือนะฮะรถยนต์ที่เป็นขวัญใจรถสไลด์รถบางรุ่นเนี่ยนะฮะก็เลิกผลิตไปแล้วย้ายถิ่นฐานไปแล้วนะครับก็เอาข้อมูลมาจากใน อินเทอร์เน็ตนะฮะท่านผู้ชมที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วก็ประสบการณ์โดยตรงของผมด้วยซึ่งอยู่กับรถยนต์มือสองนะฮะซื้อเข้าขายออกนะฮะเราก็เจอเราก็เก็บสถิติอยู่แล้วว่ารถรุ่นไหนชอบมีปัญหาชอบเกเรนะฮะเราก็ไม่ค่อยได้ซื้อเข้ามาขายนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะจะคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่าหรือมีรุ่นไหนนะฮะที่คิดว่าเป็นขวัญใจรถสไลด์ก็ พิมพ์มาได้เลยครับผมทิ้งท้ายไว้อย่างนี้แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมไอ้ที่เอ่ยไปเนี่ยนะฮะมันเป็นขวัญใจรถสไลด์แต่อย่าย่ามใจนะรถทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถหรูรถแพง นะครับมีปัญหากันทั้งนั้นเคยขึ้นรถสไลด์กันแล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเบนซ์เป็น BM นะหรือเป็น Volvo หรือเป็น Toyota หรือเป็น Honda ต่างก็เคยขึ้นรถสไลด์กันมาแล้วทั้งนั้นแต่ ไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงเท่านั้นเอง